ก็ยังมี การเผยแพร่ข้อความความรู้สึกของคนที่ได้มีโอกาสไปเฝ้ารับเสด็จเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่เกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มดารานักแสดงอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะที่ออกมา แสดงจุดยืนในความรักและการปกป้องสถาบัน แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ไปเฝ้ารอรับเสด็จด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณท็อปดารณีนุชนะคะซึ่งเป็นคนที่มีการเผยแพร่ภาพชุดที่จะมีดาราหลายๆท่านเนี่ยนะคะไปเฝ้ารอรับเสด็จด้วยมีคุณท็อปมีคุณไปรมามีคุณดี้นิติพงษ์ห่อนาคนะคะมีคุณนกสินใจมีคุณโออนุชิตเนี่ยนะก็ไปนั่งในกลุ่มเดียวกัน
นี่นะฮะ
คุณท็อปดารณีนุชเนี่ยก็ได้ ถ่ายทอดความประทับใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะโดยบอกว่า 1 พฤศจิกายน 2563 ค่ำคืนนี้ฉันได้อาบแสงจันทร์ที่ส่งพลังบวกอยู่บนท้องฟ้าเหนือวัดพระแก้วและเสียงทรงพระเจริญที่กระหึ่มอยู่โดยรอบหันไปเห็นรอยยิ้มและดวงตาระยับเป็นประกายราวกับดวงดาวนับร้อยนับพันคู่ที่รายล้อมอยู่รอบตัวหัวใจไม่รู้กี่พันกี่หมื่นดวงที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันปิติเกิดที่ใจและปลุกพลังให้ฉันพร้อมจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยความสามัคคีด้วยความรักความปรารถนาดีจากหัวใจคนไทยที่เคยมอบให้แก่กันเสมอมาตั้งแต่ครั้งบรรพชนของเรานะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กอนุชนไทยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีแน่นอนนะครับคุณนกสินจัยเปล่งพานิชนะครับคุณนกก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นภาพตนเองนั่งเฝ้ารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ณพระบรมมหาราชวังซึ่งในหลวงและพระราชินีได้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนและผู้เฝ้ารับเสด็จหลายคนนะครับพร้อมกับข้อความว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน1 พฤศจิกายน 2563 #We love them นะฮะ We love them all the same Thailand this the land of compromise ก็เป็นคำตอบที่ในหลวงทรงตอบนักข่าว CNN นะครับบันทึกไว้ในหัวใจอนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นภาพของ คุณนกนะฮะไปนั่งรอกันตั้งแต่กลางวันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ รอจนมืดค่ำก็ได้ สมความปรารถนาเลยต้องพูดว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็คงมีพระราชปฏิสันถานกับคุณนกสินจัยด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ
แหมคุณนกนี่เขาเคยเล่นละครเรื่องสี่แผ่นดินใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย สี่แผ่นดิน
แล้วความรู้สึกแล้วก็มีละครอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงที่ในหลวงเสด็จสวรรคตนะคะในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9แล้วก็จะมีละครที่ทำขึ้นมาแล้วก็ตอนนั้นผู้คนก็มีดาราเนี่ยไปร่วมกันเยอะนะคะแล้วก็มีภาพบรรยากาศของตอนที่เซตว่าเป็นการรับเสด็จเนี่ยแล้วก็ดาราทุกคนนี่ก็เหมือนกับมาด้วยใจแล้วก็มีความรู้สึกที่ซาบซึ้งในความรู้สึกเหมือนที่คุณท็อปบอกว่านี่คือความปลื้มปิติที่เกิดขึ้นในใจ
มีดาราไปเล่นกันเยอะแยะเลยนะฮะ
เรียนว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยคนต่างชาติส่วนใหญ่
ครับ
ที่ไม่ใช่คนไทยแล้วก็ไม่ได้มีความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงได้รักแล้วก็ผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์แบบนี้แต่มีฝรั่ง